สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น คิว เอ นะครับ รายการ คิว เอ ก็จะสรรสาระไปเรื่อย ตามคำถามที่เพื่อนๆถามมา หรือความรู้อะไรที่บางทีเขาเอ๊ะสงสัยวันนั้นพี่พูดอย่างนี้ วันนี้พี่พูดอีกอย่างหนึ่งมันมันดูมันขัดแย้งกันยังไงไม่รู้พี่ อ่า นี่แหละ นี่แหละที่ผมต้องการ นี่เลย เป็นเพราะว่าผมอธิบายไม่กระจ่าง คือที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะ คือมันเป็นการเล่าเรื่อง ไม่ได้เป็นการเชิงสอนวิชาการที่ต้องเอาหนังสือไปนั่งอ่านแล้วมานั่งคุยกัน เหมือนหนังสือเล่มนึง เวลาเราเราออกหนังสือมาเล่มนึงนะครับ เราก็จะให้นักเรียนกลับไปอ่านก่อน ความรู้ในหนังสือนั่นผมเรียกว่าหนึ่งร้อยนะครับ เวลามาเรียนจริงๆเนี่ย ไอคนสอนมันสอนได้ไม่เต็มร้อยหรอก คุณมีหน้าที่แต่อะไรที่มันที่คุณอ่านแล้วคุณรู้สึกว่าสงสัยกับการสอนมันไม่เข้าใจตัวนี้คุณมีหน้าที่ยกมือถามเขา เขาจะตอบ แต่บางทีที่เขาไม่ได้ยกมาเขาอาจจะนึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ คุณอาจจะเข้าใจแล้ว ก็มีได้ครับ และจากการสอนเนี่ยในหนังสือในตำรามันคือความรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การสอนเนี่ยผมไม่สามารถสอนให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบในตำราได้ คนคนเรียนรู้ต้องศึกษาในตำราไปด้วยนะครับ แต่การที่มาพูดเนี่ยมันจะได้เรื่องของประสบการณ์ มันจะไม่มีอยู่ในตำราเรียน เท่านั้นเอง มันไม่ใช่การสอนครับอันเนี้ย <laughs> มันเป็นการเล่าให้ฟังและสงสัยอะไรก็ยกมือถาม ไม่แปลกครับ นักศึกษาที่จะยกมือถามผมไม่แปลกเลย ธรรมดามาก นักเรียนที่จะยกมือธรรมดามาก แต่มึงอย่าเสือกไปยกมือถามในคลาสภาษาไทยหรือคลาสอะไรมัธยมนะเว้ย มึงกล้ายกมือถามไหมครูครับ ผมไม่เข้าใจที่ครูสอนเลยอ่ะ มึงโดนแน่วันนั้นไอ้เหี้ย มึงเละ มึงเละแน่นอน <laughs> แล้วมึงรู้ได้ไง กูเนี่ยมีปัญหากับอาจารย์เยอะมาก กูยกแหลกกูไม่รู้ ไม่รู้เขาก็ด่ากูอีก กูรู้กูจะยกทำไมก็ถามตรงๆอ่ะว่าไม่รู้ให้ยกมือกูก็ยกก็ดิกูไม่ทันน่ะ ซัดกูเลย ธรรมดาไหม <laughs> ไม่แปลกครับ บ้านเราเป็นแบบนี้จะมีเรื่องหลอกล่ออะไรมาก่อน พอกูไม่เป็นเล่นกูซะเอาเอาตามนั้น <laughs> ตามนั้นเลยนะฮะไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้นะเด็กสมัยนี้ยังกล้ายกมือถามกันเปล่านะแต่มึงต้องสงสัยจริงนะใช่ไม่ใช่กวนตีนเขานะอันนั้นไม่นับนะเว้ยอันนั้นอันนั้นเรียกว่ามึงเลวไอ้อย่างกูเรียนตามไม่ทันกูจำจำไม่ได้ ศึกษาตามไม่ทัน ภาษาไทยวรรณยุคประวัติศาสตร์ที่ทำตามตามไม่ทันเนี่ยกูมาตามเรียนตอนแก่นี่แหละ <laughs> เสื้อตัวละร้อยเสื้อตัวละร้อยห้าสิบบวกค่าส่งห้าสิบบาทเป็นสองร้อยไงนะครับเวลาคนไปซื้อหน้าร้านเอ๊ะพี่เสื้อเสื้อตัวสองร้อยไม่ใช่เหรอตัวร้อยห้าสิบแต่บังเอิญลูกค้าอยู่ที่บ้านผมก็รวมให้เลยเป็นตัวละสองร้อยก็จัดส่งให้เลยรวมราคาส่งไปข้างหลังกางเกงโมเลกุลห้าส่วนนะครับที่ร้านมีจำหน่ายมีหลายๆสีหลายๆรุ่นนะครับเดี๋ยวจะพยายามจัดพื้นที่ในการโฆษณาด้านหลังของผมนะเพื่อการทำมาหากินเลี้ยงปากท้อง <laughs> ของตัวเองและครอบครัวนะครับเดี๋ยวพยายามนะฮะอ่ะ ร่วมด้วยช่วยกันไปนะครับวันนี้เรามา คิว เอ ในเรื่องของ ของอะไรดีวะเอานี่ก่อนละกัน มีด Cold Steel นะครับ Cold Steel Recon Tanto มีดใบตายที่ร้านก็มีขายบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขายกันทุกรุ่นทุกอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่หลักๆจะขายเป็นมีดพับเพราะมีดพับมันขายง่ายกว่าพี่แต่มีดใบตายผมก็พอมีบ้างนะครับ มีดใบตายมันง่ายไงเอ้าเอ้าคำถามสักที อ๋อไม่มีเก็บเงินปลายทางนะฮะผมบอกแล้วนะครับโอนตรงโอนตรงเข้าบัญชีที่ผมส่งให้เท่านั้นเลยนะครับอย่าว่าอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้กันนะแล้วถ้าไปขายในช็อปถ้าเกิดช่องการต้องการจะสั่งซื้อใน Shopee หรือ Lazada แจ้งผมมาได้ก่อนแต่ราคาจะไม่ใช่ราคาที่ผมขายให้นะครับผมจำเป็นต้องบวกต้นทุนเข้าไปนะครับมันมีต้นทุนค่าแพลตฟอร์มด้วยต้องเข้าใจผมด้วยนะแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมั่นใจสบายใจได้ซื้อผ่านครูแว่นได้แม่งไม่โกงหรอกก็ผมจะให้ราคาต่ำที่สุดเลยครับ โอเคไหมเพื่อนๆก็จะได้ของด้วยมันก็ส่งบริการขนส่งเหมือนกันนี่แหละเพียงแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกอะบางคนเขาสะดวก Shopee Lazada Central ก็แล้วแต่พี่ผมมีบริการหมดนะฮะ คำถามสักที เพื่อนๆเขาถามมาว่า มีดที่ชุบแข็งอะ คลิปนู้นพี่บอกว่าไอ้สแตนเลสที่มันมาสแตนเลสมีดสแตนเลสที่มันมาเอาหยิบก็เอาใกล้มือนี่เหรอวะที่มันที่เอามันไปชุบแข็งเนี่ยเขาถามว่ามันชุบทั้งเล่มไหมผมก็ตอบว่ามันชุบทั้งเล่ม แล้วเมื่อคลิปเมื่อวานนี้เมื่อวานมั้งผมก็มาบอกว่า เฮ้ยเวลารับรับไปอ่ะแนวชุบแข็งอ่ะ ถ้ารับเยอะไปหน่อยอ่ะประมาณสักมิลมิลครึ่ง แนวชุบแข็งมันจะหายไปแล้วเขาก็เลยมาสงสัยผมว่าเฮ้ยแล้ววันนั้นมึงบอกว่ามันละมันขึ้นมัน มันมันมันชุบแข็งมาทั้งใบแล้วอ่ะ อ้าวแล้วทำไมวันนี้มาบอกว่ารับรับไปมิลสองมิลแล้วแนวชุบแข็งมันจะหายไปอ้าวมันขัดแย้งกันไหม เพื่อนๆอาจจะได้คำตอบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ถามหรืออาจจะไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะแท็กไปให้ลองฟังผมดูนะฮะ เพื่อเป็นความรู้นี่ไงเราต้องการคนแบบนี้นะครับ คนที่ ยกมือถามในสิ่งที่ไม่รู้คนแบบนี้พัฒนาได้ผมบอกเลยในอนาคตพัฒนาได้แต่ถ้านั่งเงียบๆเงียบๆไม่อยากรู้มันผ่านๆไปว่าเล่นเกมดีกว่าว่าไอ้หนุกดีหนุกดีคนก็อีกแบบนึงครับไม่มีปัญหาเลยหรืออีกคนนึงเฮ้ย สงสัยอันนี้ว่าพี่และทฤษฎีนั้นที่คนนั้นเขากล่าวมาว่ามันขัดแย้งไหมอันนี้ยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลยฮะ <laughs> อันนี้ยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลยฮะอ่ะผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเหล็กชุบแข็งคือกระบวนการที่เราเอาโลหะมาแล้วมึงจะเก็บทำไมวะเนี่ยเฮ้ย แกะแกะเข้าแกะออกนี่มันลำลำบากเขาไหมอ้าว Cold Steel ดีกว่า นี่ มันลำบากเขาไหมนะฮะในบางบางคลิปบางรายการผมก็รวมได้ก็รวมแม่งเลยนะฮะเพื่อไหนๆเข้ามาดูแล้วก็อ่ะให้มันให้มันเข้าเนื้อ <laughs> ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่คือ Cold Steel Recon ใบตาย ใบดำนะครับอ่ะ เวลาเขาชุบแข็งนะครับปกติแล้วตระกูลที่เป็นสแตนเลสเขาจะชุบมันทั้งทั้งเล่มเลยก็คือเอาเหล็กที่ไป heat ความร้อน ให้มันร้อนเลยนะครับ ตามอุณหภูมิที่เขากำหนดเอาไว้นะฮะอันนี้ผมแค่เล่าให้ฟังนะร้อนสแตนเลสเล่นกันเป็นพันองศานะฮะปื๊ดขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ เอาไป quenching quenching ด้วยอากาศ เอาอลูมิเนียมทับแล้วก็ไล่เอา เอาอากาศเป่าเพื่อให้อลูมิเนียมเนี่ยมันมันเป็นตัวนำพาความร้อนได้ดีนะครับไปไปเลยไม่ต้องเอามิทามาจับสับจับผิดอะไรผมนะผมพูดไปเรื่อยๆสงสัยตัวไหนยกมือถามบางทีผมพูดหมายรวมให้คนเข้าใจนะครับแต่ถ้าเป็นศัพท์จริงๆอาจจะไม่ใช่คำนี้ ยิ่งพูดยิ่งงง <laughs> นั่นแหละดึงความร้อนออกจากโลหะให้เร็วที่สุดนะครับ เม็ดไอเม็ด grain ข้างในมันจะเปลี่ยนรูปนะครับทำให้โลหะมันแข็งขึ้นเข้าใจแค่นี้พอนะครับ ทีนี้ เวลาโลหะมันแข็งเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนจากธาตุเหล็กไปเป็น เหล็กวิเศษอีกอันหนึ่งไม่ใช่นะครับไม่ใช่ การที่มันชุบแข็งก็คือการทำให้โลหะมันแข็งขึ้นนะครับแต่มันไม่ได้แข็งทั้งหมดนี่สิ ใช่ไหม มันไม่ได้แข็งทั้งหมดนี่สิ มันแข็งแค่เหมือนลูกมะพร้าวอ่ะ มะพร้าวมีเปลือกอ่ะ มันแข็งแค่เปลือกนั่นแหละแต่ข้างในมันก็ยังนิ่มยังคงเป็นเหล็กอันเดิมอยู่ เพราะอะไร ตามมาครับ เข้าใจหลักการในการทำงานแล้วใช่ไหมทำงานแบบนี้นะ มันมีเรื่องของพื้นที่หน้าตัดนะครับพื้นที่หน้าตัดแล้วก็ การระบายอุณหภูมิความร้อนนะครับ แล้วก็การการสูญเสียความร้อนโดยที่ไม่ได้มีความร้อนเพิ่มเข้ามาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคุณเคยเห็น น้ำไหมเอาน้ำไปแช่แข็งกระบวนการอีกอย่างนะครับ นึกตามแล้วบางคนอาจจะเข้าใจแล้วนะครับค่อยๆไปเนาะ เอาน้ำใส่ไว้ในนี้แล้วไปแช่ห้องแข็ง ความเย็นอยู่ข้างนอกคุณจะเห็นว่าอะไร ไอ้ขอบขอบเนี่ยมันจะค่อยๆแข็งไล่เข้าไปจนถึงตรงกลางถูกไหมฮะ ถูกไหม เออถูกไหมถูกไหม ทีนี้สมมุติว่าเราเอาจากตู้ออกมาจากช่องแข็งมันเป็นก้อนน้ำแข็งที่มันติดอยู่ในแก้วเนี่ย เอาไปเอาไปเข้าเตาอบเลยสิ่งที่เห็นพบว่า ปื๊ดอบปั๊บไอ้ข้างนอกเนี่ยที่มันติดกับแก้วเนี่ยที่มันสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นน้ำมาก่อนเลยเว้ยและข้างในก็ยังคงเป็นยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ถูกไหม หลังจากนั้นเราก็หยุดเตาปิ้ง ข้างในเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งที่รอละลายอยู่ตามอุณหภูมิห้องข้างนอกส่วนไอ้ข้างนอกรอบๆมันเนี่ยมันเป็นน้ำไปหมดแล้ว เห็นไหมชุบแข็งก็เหมือนกันเวลาแข็งอ่ะผิวแข็งมันจะแข็งเฉพาะกรอบนอกเท่านั้นไอ้ข้างในเนี่ยมันก็ยังนิ่มอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราเอาความร้อนออกเอาเอามีดไปอบ แล้วดึงความร้อนออกนะครับ ความร้อนต่อพื้นที่สัมผัส พื้นที่สัมผัสมันเยอะใช่ไหมในนี้มีความร้อนอยู่ระดับหนึ่งผมสมมุติว่ามีอยู่ หนึ่งพัน จูลแล้วกันนะครับผมไปจูล เออพลังงานตามกูมาฟังไปเรื่อยฟังไปเรื่อยอย่าเถียง สมมุติ หนึ่งพัน จูลนะครับมีการดึงพลังงานออกไปฟุบอย่างเร็วๆเลย หนึ่งพัน จูลกระจายออกไปตามพื้นผิวเนี่ยคุณ integrate พื้นที่เอาเลยนะครับสมมุติว่าพื้นที่ตรงเนี้ยหนึ่ง หนึ่งตารางเมตรเอ้าผมสมมุติเลยนะเอาคิดง่ายๆสมมุติในเนี้ยหนึ่งตารางเมตรพื้นที่รอบเลยที่อุณหภูมิมันจะออกมาได้อะเพื่อให้ออกมาเร็วที่สุดทำให้ผิวตรงนี้มันแข็งขึ้นความความร้อน หนึ่งพัน จูลมันก็ออกมาในพื้นที่นี้ โอเคไหมความร้อนต่อพื้นที่จะมีผลต่อความหนาของโลหะจะมีผลต่อความหนาต่อแนวชุดแข็ง ถ้า ความร้อนเท่าเดิมพื้นที่เยอะขึ้นไอ้เหี้ยดาบพื้นที่แม่งเริ่มเลยเป็นสองตารางเมตรแต่ความร้อน หนึ่งพัน จูลเท่าเดิมนะสมมุตินะ ความหนาชั้นความลึกของความแข็งนั้นจะลึกน้อยกว่า เออแต่กว้างกว่ากว้างกว่าแต่ลึกน้อยกว่า มันเป็นคล้ายๆสมดุลกันนะเหมือนสมดุล ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนี่คือการชุบแบบสแตนเลสสิ่งที่ได้ก็คือ ผิวความลึกของมันก็จะประมาณนั่นแหละครับประมาณถ้าถ้าเป็นสเกลมีดก็ประมาณ สองมิล เต็มที่แล้วประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นทีนี้เรามาดูต่อครับ ไหนๆดูแล้วไปต่อฮะ พี่แล้วที่ผมเห็นช่างที่เขาชุบโดยเหล็กอะ ที่เขาใช้เหล็กในการชุบอะแล้วก็ใช้อ่างบ่อเกลือมั่งอะไรมั่งอะ ทำไมเขาชุบแค่คมวะพี่ ก็เพราะเหล็กเนี่ยเราต้องการความความอ่อนของหลังมันด้วยนะครับแล้วก็ด้วยความความที่มันเป็นมีดโลหะเหล็กเนี่ยเราต้องการทั้งความแข็งและความเหนียวอยู่ในเล่มเดียวกันโอเคไหมถ้ามันแข็งหมดเลยมันจะเปราะถ้ามันเหนียวหมดเลยมันจะไม่แข็ง เขาต้องการทั้งแข็งและเหนียวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีแข็งเหนียวอยู่ในเล่มเดียวกัน ไอแนวที่แข็งก็คือแนวชุบแข็งก็คือแนวตรงเนี้ยเขาเอาตรงนี้นะครับไปชุบที่ผมบอก หนึ่งพัน จูล ต่อพื้นที่ต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตรสมมุตินะสมมุติถ้าเป็นสแตนเลสพื้นที่หนึ่งตารางเมตรทีนี้ละมึงถ้ามันไม่ใช่สแตนเลสอ่ะ มันชุบด้วยวิธีการเอาแค่คมนี้ลงนะครับ หนึ่งพัน จูลคุณจำพื้นที่ได้ไหมพื้นที่ตรงนี้แค่นี้แค่สันคมรวมเนี้ย อาจจะแค่ ศูนย์จุดห้า ตารางเมตรพื้นที่ออกมันน้อย พื้นที่ออกมันน้อยความร้อนเท่าเดิมตามทันนะ ความร้อนเท่าเดิมพื้นที่ออกน้อย ในปฏิกิริยาสมดุลเกิดอะไรขึ้น แนวชุบแข็งมันจะลึก เออ <laughs> แนวชุบแข็งมันจะลึกสังเกตได้จากไอแนวฮาร์มอนที่เกิดนะครับแนวฮาร์มอนคืออะไรพี่ ไปดูคลิปที่ผมลงที่แล้วฮาร์มอนเทียมนี่คือฮาร์มอนแท้ครับเกิดจากแนวชุบแข็ง หลักการประมาณนี้นะฮะหลักการประมาณนี้ส่วนช่างไหนเขาจะเกลี่ย A เกลี่ย B แล้วแต่แต่หลักการในตำราประมาณนี้นะครับแล้วก็ชุบแข็งออกมา แนวชุบแข็งของมีดเหล็กที่ชุบในด้านคมด้านเดียวนั้นน่ะ มันจะมีความลึกที่มากกว่า ว้า แต่ ทำไมทำไมเขาไม่เขาไม่ทำแบบนั้นในมีดอุตสาหกรรมอะพี่ มันช้า จะมานั่งชุบทีละเล่ม มันช้า เขาเผาเลยเผาเป็นชิ้นเลยเฮียโยนเข้าไปในบ่อในหม้อเลยเผาโมนเผาอะไรนี่ผมรวมมาหมดเลยนะเผาใส่ใส่ใส่รวมไปถึงเสร็จปั๊บใส่ตะแกรงโยนลงไปในบ่อเลยตุ้มเรียบร้อยไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องไม่ต้อง ลดเลย ลากออกมาจากเตาเสร็จดำลง <laughs> ตุ้ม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 ลงในบ่อเสร็จปุ๊บเอาตะแกรงยกขึ้นเคนยกยกไปลงบ่อหนึ่งตุ้ม มันไว มันเร็วมันได้ผลดี มันถึงให้ต้นทุนของสินค้ามันไม่แพงไง ก็เลยมาแข่งได้ในตลาดโลกไง โอเคไหมครับแต่ถ้าเป็นมีดที่มัน handmade มีดช่าง A ช่าง B โอ้ยพี่เล่มหนึ่งมันแพงจริงแพงดิเฮียเล่มเดียวในโลกอ่ะไม่แพงอ่ะไม่แพงสิแปลกเขาทำให้มึงนะ ไม่แพงสิแปลกถูกไหม เขานั่งทำดูซิมันอิ่นมันบิ่นมันเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาแม้ตามประสบการณ์ของช่างฝีมือฝีมือที่เขาทำเลยครับ ถ้าอยากรู้ที่ลึกกว่านั้นไปถามช่างพวกนั้นครับเขาทำมีดเป็นอาชีพครับ ผมแค่ทำมีดเป็นงานอดิเรกคืออาชีพบ้างแหละแต่ว่า งานผมผมเป็นช่างอุตสาหกรรมอย่างที่ผมบอกผมทำให้มันเนียบเนียนแบบช่างแบบนั้นไม่ได้ผมไม่มีความสามารถขนาดนั้น เขาทำได้ ผมรู้สึกว่าผมทำได้แค่นี้พอละนะครับแต่ว่าผมก็ไปทำอย่างอื่น <laughs> ผมก็ไปทำอย่างอื่นของผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ผมว่าอันนี้นิดนึงนี่นิดนึงอันนี้รู้ประมาณเนี้ยคือถ้าเราประดิษฐ์ประดอยมันก็จะเรียบเนียนสวยแบบนั้นก็เหมือนกันนะครับแต่ผมเอาแค่เนี้ยเอาแค่พอใช้งานเพราะว่าหลักการใน mindset ของผมอะสินค้ามีไว้ใช้งานสินค้าของผมไม่ได้มีไว้ให้สะสมนะครับหลักคิดแนวนี้ก็คือมันก็จะทำให้ผมทำมีดเป็นแค่ มีดใช้งาน ไม่ใช่มีดสะสมผมผมหลักคิดแบบเป็นมีดสะสมไม่ได้ผม ผมไม่ได้สนับสนุนอย่างนั้นน่ะพอไม่สนับสนุนอย่างนั้นผมจะผลิตงานออกอย่างนั้นมาไม่ได้ครับเพราะว่าหัวผมไม่ได้มีความคิดแบบนั้นเข้าใจไหม โอเคไหมครับเรื่องของแนวชุบแข็งนะแล้วก็เรื่องการผลิตมีด ช่างที่เขาทำนอกจากคุณภาพมีดแล้วเขามีด้ามมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายประสบการณ์เขาเยอะแยะนะครับเขาบางทีเขาทำไว้ใช้แล้วก็สะสมด้วยเขาเป็นศิลปินในแนวแนวนั้นน่ะ ศิลปินมีหลายแบบนะพี่ ศิลปินที่เขาวาดรูปประดิษฐ์งานไม่รู้ล่ะทำโดยไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะอยากทำทำให้มันดีแล้วมันถูกจริตมนุษย์โลกอ่ะ ราคาสูงนะแต่แต่ขอโทษพี่จะคุยกับเขารู้เรื่องก่อนอีกเรื่องนะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะอีกประเภทนึงครับพอเขียนได้สวยระดับหนึ่งแต่เขามีหัว ธุรกิจด้วย อีกแบบหนึ่งและอีกประเภทหนึ่งแค่ทำได้ แค่ทำได้ ทำประมาณเนี้ยทำพอใช้ขีดเล่นตรงนี้ขีดเส้นราคาประมาณนี้แล้วเลยทำไว้ใช้ราคานี้เลย แล้วก็ราคาราคาไม่แพงมีหัวธุรกิจด้วยนั่นก็คือผมผมอยู่ล่างสุดเลย <laughs> ผมแค่ทำได้ครับทำให้ใช้ได้แต่สวยไหมสวยกว่าผมมีเยอะแยะแต่ผมทำให้มันพอระดับฝีมือผมมันแค่นี้ราคาผมมันก็แค่นี้ไง ผมไม่ได้เป็นช่างราคาแพงนะผมเป็นช่างราคาถูกผมทำให้มันใช้ได้แค่นั้นพอนะฮะทำแค่อยากจะทำแค่นั้น อ่ะมาต่อครับทีนี้เรื่องแนวชุบแข็งเข้าใจแล้วนะ พี่ครับ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ได้แข็งทั้งแก้วนี้เลยแล้วละลายตู้มเดียวมาหมดเลยทั้งแก้วไม่ใช่มันเป็นหลักคล้ายๆกับไอ้น้ำแข็งที่ผมบอกนั่นแหละ แล้วเรามาชุบชุบใหม่อีกรอบได้ไหม หลายๆคนมีคนถามแบบนี้นะ พี่ชุบไปแล้วชุบมาใหม่ได้ไหม คุณว่าได้ไหม ก็ต้องถามกลับ มันมีมันมีอะไรที่มันแตกต่างมันมีธาตุอะไรเติมเข้าไปใหม่ไหมคำตอบคือไม่มีฮะมันก็คือสมมติมันก็คือน้ำมันเดิมนั่นแหละมันก็ไปแช่ตู้เย็นเหมือนเดิม <laughs> น้ำตัวนั้นอาจจะถูกใช้ไปบ้างแล้วก็เทออกไปนิดหน่อยก็จะยังมีมวลน้ำที่อยู่มันก็คือมวลเหล็กที่เหลือเนี่ยถ้าทำไงต่อก็ไปชุบใหม่ ทำได้ถอดด้ามถอดอะไรหน่อยนะอันนี้ไปชุบไม่ได้นะด้ามเป็นยางเดี๋ยวมันร้อนยางมันไหม้ออกมาก็ต้องขูดยางออกไปก่อนแล้วก็ไปชุบเอา ชุบจนกว่าเหล็กมันจะสูญหายไปจากโลกนะเพราะว่ามันก็เป็นธาตุเหล็กตัวเดิมนั่นแหละแท่งตัวเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าโอเคไอ้ตรงสันคมอะไรเนี่ยมันโอเคไหมได้ตามที่คุณต้องการหรือเปล่าเออก็เท่านั้นเองนะครับก็ลองตอบคำถามเพื่อนดูนะว่าพี่ชุบแข็งวันนั้นพี่บอกก็ชุบทั้งอันเลยแต่ทำไมใช้ใช้ไปแล้วแนวชุบมันหายเพราะว่าความลึกมันไม่ได้เข้าไปถึงข้างในอะสิมันก็แค่ลึกแค่ขอบขอบรอบๆเท่านั้นเองแล้วก็แนวชุบแข็งของมีดเหล็กและสแตนเลสมันต่างกันนะจ๊ะสวัสดีครับ